สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะ วันนี้กินสุกี้นะคะ เอาไปต้มนะคะเนี่ย ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ไม่ได้ใส่ผงนัว ไม่ได้ใส่อะไร นี่นะคะ น้ำสุกี้ อันนี้กินตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เลยมาถ่ายวันนี้ นี่นะคะ น้ำสุกี้นี่ทำเองนะคะเนี่ย ทำกินกันเองในบ้านนะคะ วันที่ 7 เยอะนะคะ น่าจะเผ็ดน่าดูเลย ลอดช่องทำเองนะคะ ลอดช่อง ไส้อึหมดแล้ว จริงๆ กินไปหมดไปแล้วจานหนึ่งนะคะ วันนี้อยากกินสุกี้ พอดีมีวุ้นเส้นอยู่นะคะ น้ำลายไหล ชิมน้ำก่อน ไม่รู้จะใส่อะไรเปล่าน้ำอ่ะ เพราะว่าต้มแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ได้แล้ว หมูชิ้นโตๆ ดู หอมพริกมาก น้ำมูไม่ซ่าเนาะ พายุมานะคะ วิ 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 ลมนะคะ လံအူယဲမ့ၢ်ကျဲၤစီၣ် မ့ၢ်မတၤဒုးစီၣ်သ့ၣ်ညါဘၣ်.
อร่อย สะใจมากเลยอะ ลอดช่อง ลอดช่องสิงคโปร์นะคะ อร่อยมาก อร่อยมาก ขอบคุณค่ะ ดับเดินหน่อย บ๊ายบาย